วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณัฐพล แป้นนอกผู้ตรวจราชการกรมเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด สิบสาม และ สิบสี่ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรม พัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพเพื่อขับเคลื่อนสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็ง โดยมีนางบานใจมามาก สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมอบรมจำนวน หกสิบ คนณห้องประชุมซังฮีโรงแรมแกลเลอรี่ดีไซน์ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โอกาสนี้ผู้ตรวจราชการกรมเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด สิบสาม และ สิบสี่ ได้กล่าวถึงความสำคัญของโครงการ พร้อมได้ตระหนักถึงความสำคัญการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการสร้างความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพและสามารถแนะนำส่งเสริม รวมทั้งกำกับการบริหารจัดการภายในองค์กร การจัดทำแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีกรอบแนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ ฉบับที่ ห้า ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ส่งผลให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีศักยภาพในการบริหารจัดการองค์กร สามารถยกระดับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งที่ดีขึ้น ตามหลักการบริหารงานคุณภาพ Plan Do Check Act พี ดี ซี เอ พร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ การอบรมในครั้งนี้มีนายธนรัตน์โคจรานนท์ ผู้อำนวยการกองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงินและร้านค้า เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้การจัดทำแผนปฏิบัติงานด้วยระบบ พี ดี ซี เอ การขับเคลื่อนสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็งและการแก้ไขปัญหาการขาดทุนสะสมของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกและการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ความรู้ความเข้าใจกระบวนการจัดทำแผนกลยุทธ์สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร พร้อมทั้งตอบข้อซักถามประเด็นต่างๆ We are Hope เราคือความหวังของเกษตรกร